เทิดราชินี ขวัญชีวี ประชาราษฎร์ นบอภิวาท ทั่วแห่งหน มงคลสมัย น้อมกมล นิกรชน ถวายชัย ผาสุขไทย ท่วนทุกถิ่น ล้วนยินดี พระเกียรติก้อง พระศกซ้อง พระเมตตา พระการุณ หนุนราเกษมศรี ทรงสืบสานทุกโครงการพระพันปี มั่นปณิธานภูมิ ปรีชาชาญ เฉลิมพระชนมพรรษา ประนมกร เทพอมรประทานพร เกษมสาร พิพัฒน์ผลชนมายุ ยิ่งยืนนาน คู่ภูบาลพระผ่านฟ้าทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ดร.สมพร สืบถวิลกุล กรรมการผู้จัดการใหญ่ พร้อมคณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงาน บริษัท ทิพยประกันภัย จำกัด มหาชน